จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Zs'Skayr จัดการฟื้นคืนชีพจอมวายร้ายดูดเลือดอย่าง Lord Transyl และมีแผนที่จะยึดครองทั้งจักรวาลด้วยกองทัพผีดิบ งานนี้บอกเลยว่าเบนเทนนิสันเจอศึกหนักเข้าให้แล้วสิครับแถมพวกพ้องของเบนเนี่ยยังโดนคุมร่างกายกลายเป็นพวกตัวร้ายอีกแล้วเบนจะแก้ปัญหาทุกอย่างและยับยั้งแผนการชั่วนี้ได้ไหมไปหาคำตอบพร้อมกันได้ในสรุป Ben 10 Omniverse ซีซั่นที่ห้า อี พี ที่แปดครับ
Where lives are on the line.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย หลังจบเรื่องกับชามแคสเตอร์สุด cute เมื่อตอนที่แล้วเนี่ย คนของเบนที่ตอนนี้ยังอยู่ดาวเอเนอร์ก็ถึงคราวสักที ตอนนี้พี่เป็ดแรดซ่อมยานเลิฟลี่ดักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม้จะเป็นการซ่อมแบบแก้ขัดแบบพอให้ได้ออกไปจากที่นี่ได้สักก่อนนะนะ แต่พี่แกก็ยังอุตส่าห์ทำให้ยานออกตัวบินขึ้นมาได้ แม้หลังคาจะผุบๆโผล่ๆก็ตาม ซึ่งส่วนสำคัญของตอนนี้นะครับจะอยู่ทางด้านของพวก Zs'Skayr ที่ตอนนี้มันพยายามทำตามแผนของตัวเองที่ช่วงชิงอัลฟารูนจากชามแคสเตอร์มาได้แล้ว และดึงพลังเวทนั้นมาเพื่อคืนชีพให้กับลอร์ดทรานซิลฟื้นขึ้นมาโลกคนเป็นอีกครั้ง ซึ่งดรวิกเตอร์ที่คอยช่วยมาตลอดเนี่ยก็ไม่ได้รู้หรอกนะครับว่าไอ้เจ้านี่มันจะคืนชีพเจ้าเอเลี่ยนดราคูล่าขึ้นมาทำไม และเขาก็ยังไม่เห็นด้วยอีกต่างหาก เพราะลอร์ดทรานซิลกับพวกเอเลี่ยนชาววาแดดเนี่ยเคยใช้งานเผ่าพันธุ์ของดรวิกเตอร์เยี่ยงกับทาสแถมยังจับกินเป็นอาหารอีก แต่ทาง Zs'Skayr ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไปหรอก เพราะหลังจากที่ลอร์ดทรานซิลฟื้นขึ้นมาแล้วอ่ะเขาจะต้องฟังคำสั่งของ Zs'Skayr เท่านั้นให้รู้บุญคุณซะบ้างว่าใครที่คืนชีพมันกลับมาอะไรประมาณนี้ และเมื่อเขาสั่งให้เจ้าคูฟูลูสับคันโยกเครื่องมือรวมพลังเวทก็เริ่มทำงาน ดึงพลังจากอัลฟารูนมาใช้ และส่งลำแสงสีชมพูยิงลงมาที่มือขวาของลอร์ดทรานซิลที่แห้งกรัง จนมันค่อยๆงอกร่างกายขึ้นมาใหม่ แล้วไม่กี่อึดใจลอร์ดทรานซิลเจ้าแห่งผีดูดเลือดก็ฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีกครั้งที่ดาวเอเนอร์ทรานซิลที่เขาเคยปกครองเมื่อนานมาแล้ว ภาพจะตัดมาที่แลดที่ขับยานเลิฟลี่ดักออกสู่ห้วงอวกาศแบบสบายๆแต่คนอื่นเนี่ยเรียกว่ากลัวกันแทบตาย เพราะยานอ่ะมันสั่นอยู่ตลอดเวลาจากความไม่สมประกอบที่ซ่อมแบบขอไปทีนั่นแหละนะแถมน็อตที่ยึดแผ่นเหล็กและอุปกรณ์ต่างๆก็ค่อยๆหลุดลงมาทีละชิ้นอีก แต่จริงๆอ่ะนั่นไม่ใช่ปัญหาหลักสักเท่าไหร่เพราะปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คืออยู่ๆออมนิทริกซ์ก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่าได้ตรวจพบเอเลี่ยนตัวใหม่อยู่บนพื้นผิวดวงดาวในรัศมีรอบๆนี้ ซึ่งเป็นเอเลี่ยนที่อยู่ดีๆก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่ระบุข้อมูลมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเลิฟลี่ดักอยู่ห่างจากเอเลี่ยนตัวนั้นมากเกินไปแล้วเบนก็เลยบอกให้แรดวนยานกลับไป ไม่งั้นออมนิทริกซ์ของเขาเนี่ยจะเข้ารหัสค้างและใช้งานไม่ได้ แต่แรดก็ไม่ได้สนใจหรอกบอกแค่ว่าถ้าอยากไปอ่ะก็ไปเองเลยไป จากนั้นเขาก็เปิดช่องที่หลังคาห้องนักบิน จนเบนถูกลมดูดร่วงกลับลงไปที่พื้นดาวคนเดียวมาซะเลย แต่ก่อนจะร่วงลงถึงพื้นเบนก็แปลงร่างเป็นแอสโซดักทิลแล้วบินขึ้นมาได้ทัน ทีนี้พอรู้เห็นเบนถูกดูดออกจากยานไป ก็เจรจากับแรดให้เลี้ยวยานกลับไป ไม่งั้นน่ะเขาจะไม่จ่ายค่าจ้าง พี่เป็ดของเราก็เลยต้องยอมวนกลับไปอ่ะนะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งลอร์ดทรานซิลขอต้อนรับกลับสู่โลกคนเป็นอีกครั้ง Zs'Skayr เอ่ยทักทายเอเลี่ยนพันธุ์ดูดเลือดด้วยท่าทีนอบน้อม เมื่อเห็นลอร์ดทรานซิลฟื้นคืนชีพกลับมา ซึ่ง Lord Transyl พูดแค่ว่าเขาต้องการกินเพราะอดอยากมานานและก็คว้าตัวคูฟูลูกับดรวิกเตอร์บินขึ้นไปหวังจะกินทันทีแต่ Zs'Skayr เห็นแบบนั้นก็เลยดึงเขากลับลงมาด้วยเคียวแล้วเข้าสิงเพื่อหยุดเขาเอาไว้ดึงสติให้กลับมาแบบชั่วคราวและเมื่อออกมาจากร่าง Lord Transyl แล้ว Zs'Skayr ก็พยายามบอกว่าเขาก็เพิ่งกลับมาโลกคนเป็นเหมือนกันแหละแถมเขาก็แพ้แสงเหมือนกันมีพลังคุมร่างเหมือนกันและตอนนี้พวกเราก็เลยต้องมาร่วมมือกันทำอะไรที่ยิ่งใหญ่คือพยายามหว่านล้อมจอมวายร้ายให้กลายเป็นพวกแต่ Lord Transyl ก็บอกว่าเขาอะไม่เหมือนกับพวกต่ำต้อยพวกนี้หรอกเพราะแสงอะแค่ทำให้เขาบาดเจ็บเฉยๆแต่กับ Zs'Skayr แสงสามารถทำลายมันได้เลยต่างหากทีนี้ Zs'Skayr ก็เลยไม่มีทางเลือกและเลยบอกแผนที่แท้จริงไปเลยว่าเขาต้องการพลังของจอมปีศาจเพื่อครองทั้งจักรวาลก็เลยทำให้ Lord Transyl ผู้บ้าอำนาจเกิดสนใจขึ้นมาบ้างและยอมร่วมมือในที่สุดขณะที่ด้านของพวกรูก็กลับลงมาถึงพื้นดาวและเจอตัวเบนเรียบร้อยเบนก็เลยพาทุกคนไปตามหา ดี เอ็น เอ ใหม่ด้วยกันแต่ว่าตอนนั้นอยู่ๆสเกลก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาบอกว่าตอนนี้มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วจากนั้นชาวเมืองก็เดินออกมาในสภาพไร้ชีวิตเหมือนกับซอมบี้และมีอะไรแปะตรงหน้าผากด้วยยังไม่ทันได้หาคำตอบเพิ่มจู่ๆก็มีค้างคาวพุ่งเข้ามาโดนรู้กับแรดส่วนเบนกับฮอบเบิลหลบมาได้ทำให้คู่นั้นถูกสะกดจิตควบคุมร่างกายไปซึ่งรู้กับแรดนั้นก็จะมีท่าทีที่แปลกมากๆคล้ายจะเป็นซอมบี้เหมือนกับพวกชาวเมืองเหมือนว่าพวกนั้นจะโดนของเขาให้แล้วไงล่ะครับสิ่งนั้นคือคอรัปทูลัสมันทำให้ Lord Transyl ผู้นี้คุมร่างของเหยื่อได้ยังไงล่ะ Lord Transyl และพวกของ Zs'Skayr ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเบนและยืนรอพวกเบนอยู่ที่สะพานเรียบร้อยแล้วเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะเทนนิสันยังไงนายก็เสร็จแน่หลังจากที่ Zs'Skayr กล่าวคำทักทายจบออริทริกส์ก็แจ้งขึ้นมาว่าได้วิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ใหม่เรียบร้อยแล้วและทำการเข้ารหัสเรียบร้อยเบนก็เลยลองใช้เอเลี่ยนใหม่ที่เขาเพิ่งได้มาสรุปว่าเขาได้แปลงร่างเป็นแวมไพร์เอเลี่ยนชาววาแดตแบบเดียวกับ Lord Transyl เป๊ะๆซึ่งมันเป็นเอเลี่ยนใหม่ที่ออมนิทริกส์เพิ่งตรวจพบบนยานเลิฟลี่ดักเพราะ Lord Transyl เพิ่งกลับมาโลกคนเป็นนั่นเองแหละครับและพอเห็นแบบนั้นเนี่ย Lord Transyl ก็เลยสั่งให้ทุกคนที่เขาควบคุมอยู่โจมตีไปที่เบนเบนก็เลยรีบพาฮอบเบิลฝ่าวงล้อมชาวเมืองไปแล้วพ่นค้างคาวคอรัปทูลัสของตัวเองเนี่ยใส่พวกของ Zs'Skayr ทั้งหมดแล้วสั่งให้โจมตี Lord Transyl กับ Zs'Skayr กลายเป็นว่าตอนนี้พวกคูฟูลูครูโจกับดรวิกเตอร์กลายมาเป็นพวกเบนเรียบร้อยเกิดการต่อสู้ขึ้นเล็กน้อยครับโดย Lord Transyl กับ Zs'Skayr ได้เหวี่ยงลูกน้องของตัวเองออกไปแล้วให้พวกรุกเข้ามาโจมตีเบนต่อเบนก็เลยได้ช็อตโชว์พลังอันแข็งแกร่งของเผ่าราแดดซัดชาวเมืองทั้งหมดจนปลิวเรียกว่าระเบิดพลังออกมาอย่างเท่เลยแหละครับแล้วก็ได้พาฮอบเบิลคูฟูลูคูโจกับดรวิกเตอร์หนีไปด้วยกันโดยพวกเขามาซ่อนอยู่ในรังลับของคูฟูลูแล้วปรึกษากันว่าควรจะทำยังไงกันต่อดีเบนก็เลยเริ่มเค้นข้อมูลจากพวกดรวิกเตอร์ที่ตอนนี้อยู่ในการควบคุมของเขาจนได้รู้ความจริงว่าที่จริงแล้ว Zs'Skayr มันมีแผนอะไรและคืนชีพ Lord Transyl ขึ้นมาเพื่ออะไร และความจริงที่ว่านั่นก็จะเปิดเผยจากปากของทางด้าน Zs'Skayr เองว่ามันมีแผนว่าจะใช้ ดี เอ็น เอ ของ Lord Transyl เผ่าพันธุ์โบราณมาเป็นต้นแบบ และเขาก็จะได้เอเลี่ยนทุกเผ่าที่ Lord Transyl เคยกินเข้าไปมาใช้ ซึ่งร่างพวกนั้นน่ะจะถูกโคลนขึ้นมาในแคปซูลเหล่านี้ จนสามารถสร้างกองกำลังเอเลี่ยนที่แข็งแกร่ง และพอมีกองกำลังมากพอ พวกวาแดดกับพวกเราก็จะแข็งแกร่งจนไม่มีใครอาจมาเทียบได้ และเราจะทำการยึดครองดาวดวงอื่นต่อไป จนทั่วจักรวาล ซึ่งสิ่งที่ Lord Transyl จะได้จากแผนนี้ก็คือการกลับมาเถลิงอำนาจ กลับมาปกครองดาวแห่ง monster อย่างเอเนอร์ทรานซิลอีกครั้ง ส่วน Zs'Skayr ก็จะได้กองทัพมายึดครองจักรวาลนั่นเอง เรียกว่าเป็นแผนการที่ใหญ่โตและคิดการใหญ่มากๆเลยแหละครับ แต่ก่อนจะทำสำเร็จได้เนี่ยก็คงต้องใช้พวกรูคมาเป็นทาสทำงานให้ก่อน ซึ่งก็ไม่ยากเพราะพวกนั้นน่ะถูกควบคุมเอาไว้อยู่แล้ว แต่ทว่าเซียนหนามหลักๆเนี่ยมันคือเจ้าพวกนั้นต่างหาก ว่าปุ๊บเบนก็ขับเลิฟลี่ดักพุ่งทะลุปราสาทเข้ามาขัดขวางซะเลย แล้วทุกคนก็ต่อสู้กันอย่างชุลมุน ในจังหวะนี้ฮอบเบิลจะเห็นแคปซูลโคลนนิ่งของพวกวาแดดมากมาย ก็เลยรู้ว่านี่แหละคือแผนการของพวกมันที่พวกดรวิกเตอร์เล่าให้ฟัง ก็เลยบอกให้เบนรีบทำลายพวกนี้ซะก่อน แต่ว่าเบนน่ะกำลังรับมือกับ Lord Transyl อยู่ก็เลยไม่ค่อยจะว่าง และกำลังถูก Lord Transyl สะกดจิตอยู่ด้วย ซึ่งทำให้การต่อสู้ชะงักลง เพราะเครือข่ายของเบนก็ถูกทำให้ชะงักไปด้วย แต่ทว่าสุดท้ายแล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นด้วยความที่เอเลี่ยนใหม่แวมไพร์เป็นสายพันธุ์เดียวกับ Lord Transyl แถมเบนก็เป็นคนที่จิตแข็งและอีโก้ที่แรงมากๆ จนไม่ยอมตกเป็นทาสใครทำให้เบนเนี่ยไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของ Lord Transyl ตั้งแต่แรก และสลัดหลุดออกมาอย่างง่ายดายก่อนที่ตัวเองจะคืนร่างกลับมาเป็นมนุษย์ และแสงวาบนั่นก็สร้างความเจ็บปวดให้กับ Lord Transyl ที่แพ้แสงด้วย ขณะที่คอรัปทูลัสที่ควบคุมคูฟูลูคูโจกับดรวิกเตอร์อยู่ก็สลายไป พอเบนกลับคืนร่างเดิมแล้ว พวกมันก็เลยเป็นอิสระไปด้วยนั่นเอง แต่ทว่าแม้เบนจะทำให้ Lord Transyl บาดเจ็บจากแสงได้เล็กน้อยเนี่ยแต่ก็แทบจะไม่ระคายผิวเลย Zs'Skayr ก็เลยโน้มน้าวให้ Lord Transyl เอาเบนมาเป็นทาสมันเลยสั่งให้ดรวิกเตอร์จับเบนเอาไว้ก่อนจะทันกดออนิทริกส์ต่อได้ แต่ทว่าพอ Lord Transyl พ่นคอรัปทูลัสออกมาดรวิกเตอร์กลับปล่อยตัวเบนและขยำค้างคาวนั่นซะแหลกคามือเพราะเขาเนี่ยพูดแต่แรกแล้วว่าเขาเกลียดพวกวาลาแดดมากๆ และมันมากกว่าเบนซะอีก และเขาจะไม่ยอมให้พวกวาแดดกลับมาปกครองดาวของเขาได้อีกทำให้เกิดการแตกหักกันในกลุ่มของตัวร้าย ประจวบเหมาะกับตอนนั้นที่ฮอบเบิลก็ใช้เลิฟลี่ดักกราดยิงปืนลงมาจนทุกคนต้องหาที่หลบอีก และมันก็โดนลูกหลงไปโดนแคปซูลร่างโคลนนิ่งของวาแดดที่ Zs'Skayr ได้เตรียมเอาไว้ จนสลายถูกทำลายไปหมดด้วย เรียกว่าการต่อสู้นั้นเกิดความโกลาหลขึ้นยกใหญ่เลย แต่สุดท้ายก็มีช็อตที่ Lord Transyl มาปะทะกับเบนแบบตัวต่อตัว พลังงานของเจ้าเนี่ยคงจะอร่อยแน่ๆเลยนะเบนถูก Lord Transyl หิ้วขึ้นมาเตรียมที่จะกิน แต่ว่าออนิทิกส์ก็ใช้งานได้พอดี และวายร้ายก็ดันไม่เล่นงานที่ข้อมือเบนซะด้วย เปิดโอกาสให้เบนแปลงร่างอีกครั้ง ฉันดูเหมือนของว่างของแกอย่างนั้นเหรอ เบนรีบตอบกลับและตบไปที่ออมนิทริกซ์รอบนี้ออมนิทริกซ์จัดของดีมาให้เลยครับ เบนแปลงร่างเป็นอตอมิกซ์แล้วก็ใช้พลังงานฟิวชั่นทำให้เกิดแสงสีเขียวสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ จน Zs'Skayr ที่แพ้แสงรุนแรงเนี่ยสลายหายไปกลายเป็นอะตอมเรียบร้อย ส่วน Lord Transyl ถึงจะไม่ตายไปด้วย แต่ก็แพ้แสงจนอ่อนแอแล้วร่วงตกลงมาแถมพวกคอรัปทูลัสทั้งหมดก็ถูกทำลายลงด้วยเหมือนกัน ทุกคนก็เลยกลับมาได้สติเหมือนเดิม ไม่กลายเป็นซอมบี้อีกแล้ว ซึ่งดรวิกเตอร์ที่แค้นพวกวาแดดมานานก็เดินไปคว้าคอของ Lord Transyl ขึ้นมาอาบแสงของอะตอมิกส์แล้วบอกกับรุกว่าเขาจะขออาสาเป็นคนพา Lord Transyl ไปจัดการด้วยตัวเอง ส่วนเบนนั้นก็ทิ้งก้อนพลังงานเอาไว้ที่ห้องนี้ ถ้า Zs'Skayr จะกลับมาอีกอ่ะเขาก็จะติดแสงนี้จนผ่านเข้ามาในโลกนี้ไม่ได้อีกต่อไป เรียกว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมไปด้วย และหลังจากจบเรื่องราวของจักรวาลมอนสเตอร์ลงแรดก็ขับยาน Lovely Duck ออกมาจากดาวเอเนอร์อีกครั้ง รอบนี้ดูท่าว่าจะได้กลับบ้านกันจริงๆสักทีนะครับและก่อนที่ตอนนี้จะจบลง เรื่องจะเผยให้เราเห็นว่าดรวิกเตอร์นั้นกำลังพาโลงของ Lord Transyl ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมุ่งตรงไปยังดวงอาทิตย์ที่มีแสงและความร้อนที่เข้มข้นที่สุดในกาแล็กซี่เพื่อหวังจะจัดการกับมันให้สิ้นซาก แต่ทุกอย่างนั้นมันจะง่ายแบบนั้นจริงๆนะเหรอ ยังไงพวกเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปใน Ben 10 Omniverse ตอนหน้าๆนั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ part นี้คือสนุกใช้ได้เลยนะครับ แต่ประเด็นคือตอนต่อไปตอนที่ เก้า และ สิบ เนี่ยดิ เป็นหนึ่งในสุดยอดตอนของภาค Omniverse เลย ไหนขอเสียงหน่อยว่าใครรอสรุปตอน เก้า กับ สิบ บ้าง บอกเลยว่าโคตรมัน โคตรพีคและถูกใจสาวกของเบนอย่างแน่นอนแหละครับ ยังไงรอติดตามกันต่อไปเนาะว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตอนนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben เท็น Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Tooney Tunes ด้วยนะครับ และถ้าใครผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ